แล้วรถจอดไว้ไสครับ
เป็นยังไงอยู่
รถจอดไว้ไส ฮะ
วัดอุณหภูมิก่อนหรือไปนี่ก่อน
วัดผู้ใดครบวัคซีนมันก็ไม่เห็นผิดแล้วค่ะ ก็บนตรงไว้ วัดคนนี้วัดเลย เอาเนี่ยเอาตัวนั้น
คุณเฉลียว บุญเสก
ย่างเข้ามาเลยครับ ย่างเข้ามาเลย เอาต่อแถว ต่อแถวทีละคนเด้อ
แปลว่ายังทันละคุณคะ
แฮงๆ แฮงๆ มันฮ้องนะ สิเอาลงติ๊กต็อกได้ไหม
เดี๋ยวผมให้ผมพากย์ให้บ่
พากย์ให้หยัง
ผิดบ่ ผิดบ่คุณหมอ
ผิด ผิดเลยแล้วมารับจ้าง
รับหมอ รับหมอเพิ่ม รับหมอเพิ่ม คนป่วยหลาย
คนป่วยหลายครับ
รับหมอเพิ่ม คนป่วยหลายอยู่นี่ ปวดแอว
ปวดแอว ปวดแอวขึ้นปวดแขน
บ่ บ่ นี่ ผู้นี่ปวดแอว
เปียก นั่งเบียดจงงอดเปียก
แต่ว่าถึงทางนี้แต่ไปปวดทางซ้าย
ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการนับคะแนนนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายการนับคะแนนครับ การนับคะแนนนะครับ คณะกรรมการท่านแรกครับ จะเป็นผู้ชี้บัตรนะครับ คณะกรรมการท่านที่สองนี่นะครับ เพิ่นก็สิขานแต้มนะครับ กรรมการท่านที่สามนี่นะครับ เพิ่นจะขีดกระดาน กรรมการท่านที่สี่นะครับ เพิ่นจะทำลายบัตร เจาะบัตรนะครับ ในขั้นตอนการนับคะแนนครับ ให้ท่านเบิ่งซอยกันเด้อนะครับ ว่าขั้นตอนการ ขานแต้มกับขีดคะแนนตรงกันบ่ ให้ท่านเบิ่งซอยกันนะครับเด้อสามารถทักท้วงเลยครับ โดยให้ท่านทักท้วงโดยสุภาพ ถ้าเบิ่งแล้วบ่ตรงกัน นะครับเนาะอันนี้คือขั้นตอนการนับคะแนนนะครับ ครับวันนี้นะครับที่นี่ฝากไว้ครับ บ้านเฮ้าบ้านหนึ่งเรื่องเดียวกันนะครับ ก็ต้องหูแพ้หูชนะหูอภัยนะครับมีน้ำใจต่อกันนะครับ เพราะว่าบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันนะครับโอเคนะครับเนาะครับผมลำดับต่อไปก็คือการนับคะแนนครับเชิญครับ
D1
D1
D2
D2
D1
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 D2
D2
D1
D1
D2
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 D1
D1
นะครับจะประกาศผลนะครับอันนี้ครับผมนะครับ ครับ ผลการนับคะแนนเลือกผู้ใหญ่บ้านบ้านหัวเรือ หมู่ที่ 11 ตำบลแวงดง ผู้สมัครหมายเลข1นายณรงค์บรรเทา ได้คะแนน 109 คะแนน ผู้สมัครหมายเลข 2 นางสายยนต์อาจจำนง ได้คะแนน 122 คะแนน บัตรเสีย 4 บัตร ผลปรากฏว่าผู้สมัครหมายเลข 2 นางสายยนต์อาจจำนง ได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน